สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ ท่านผู้ชมครับ มาตรา 168 วรรค 8 และวรรค 9 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 บัญญัติว่า รัฐต้องจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการบริหารงานโดยอิสระของรัฐสภาศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายของรัฐสภาศาล และองค์กรตามวรรค 8 หากหน่วยงานนั้นเห็นว่า งบประมาณรายจ่ายที่ได้รับการจัดสรรให้นั้นไม่เพียงพอ ให้สามารถเสนอคำขอแปรยติต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรง ท่านผู้ชมเห็นด้วยกันกับผมไหมครับว่า ข้อความสองวรรค ที่ผมนำมาอ่านให้ฟังนั้น มันฟังทะแม่งทะแม่งชอบกล ก็คงจะต้องถามผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วละครับว่า หมายความว่าอย่างไร ข้อแรก ที่จะต้องถามผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือคำว่าเพียงพอ กับการบริหารงานโดยอิสระนั้น แค่ไหน จึงจะเรียกว่าเพียงพอ และจะให้ใครเป็นผู้ตัดสิน ว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพอ ข้อ 2 มีแต่เฉพาะศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรม ศาลปกครองและองค์กรอิสระคือกกต.ปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และผู้ตรวจการแผ่นดินเท่านั้นหรือ ที่จะต้องได้รับจัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอ หน่วยงานอื่นอย่างกระทรวงทบวงกรมกองทัพสำนักพระราชวังหน่วยราชการส่วนภูมิภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอื่นๆไม่ต้องได้รับการจัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอใช่ไหม ข้อ 3 คำว่าบริหารงานโดยอิสระนั้นหมายถึงว่า จะต้องได้รับงบประมาณมากๆจึงจะเป็นอิสระอย่างนั้นหรือ ในทางกลับกัน ถ้าได้รับงบประมาณน้อย จะทำให้การบริหารงานไม่เป็นอิสระ ถามว่าไม่เป็นอิสระตรงไหน และไม่เป็นอิสระจากใคร ข้อ 4 คำว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนั้น มีความพิเศษกว่าองค์กรอื่นๆอย่างเช่น คณะรัฐมนตรี รัฐสภากระทรวงทบวงกรม รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐอื่นๆที่ตรงไหน และถ้าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีแต่กกต.ปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว ถามว่า หน่วยงานไหนบ้างล่ะ ที่ไม่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และถ้าไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเสียแล้วจะต้องเป็นพลเมืองชั้นสองกันนั้นหรือ ข้อ 5 ในเมื่อทั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครอง กกต.ปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่างก็เป็นหน่วยงานหรือองค์กรของรัฐที่เป็นผู้ใช้จ่ายเงิน ในขณะที่รัฐมนตรีนั้นนอกจากจะเป็นผู้จัดสรรเงินแล้วยังต้องเป็นผู้หาเงินด้วย แล้วเหตุไฉนถึงได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่า คณะรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องจัดสรรเงินให้แก่ศาลและองค์กรอิสระนี้อย่างเพียงพอ เรามีการปกครองระบอบอะไรกันแน่ ที่บังคับให้ผู้หาเงินจากภาษีอากรของประชาชนมีหน้าที่ต้องจัดสรรเงินให้แก่ผู้ใช้จ่ายเงินจนเป็นที่พอใจ ข้อ 6 ที่เขียนไว้ในวรรค 8 ว่า ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองกกต.ปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดิน เห็นว่างบประมาณรายจ่ายที่พวกตนได้รับจัดสรรให้ไม่เพียงพอ ให้สามารถเสนอคำแปรยติต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรงนั้น หมายความว่า ถ้าขอเพิ่ม ก็ต้องได้เพิ่มใช่หรือไม่ ถ้าเช่นนั้นจะมีหลักประกันอะไรล่ะครับว่าจะไม่ขอตามอำเภอใจ ข้อ 7 ที่เขียนไว้ในวรรค 8 ว่า ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรมศาลปกครองกกต.ปปช.กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่า งบประมาณรายจ่ายที่พวกตนได้รับจัดสรรให้นั้นไม่เพียงพอ ให้สามารถเสนอคำแปรยติต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรงนั้น ถามตรงๆเถอะว่าท่านรู้หรือเปล่าว่า ข้อความตรงนี้หมายความว่าอะไร คนร่างรัฐธรรมนูญวรรคนี้ ก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าทำเช่นนี้แล้วจะได้ผลอย่างไร และที่สำคัญทำได้หรือไม่ นี่แหละนะที่โบราณเขาว่าเอาช่างไม้มาทำช่างปูน รัฐธรรมนูญก็เลยเละเป็นโจ๊กอย่างที่เห็นอย่างที่อยู่นี่แหละ ก็แปลกแต่ก็แปลกที่ไม่มีใครทักท้วง จนเกิดความเคยชินว่าจะต้องได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ พอไม่ได้อย่างที่ขอก็เลยตีโพยตีพายร้องเป็นวรรคเป็นเวรหาว่าไม่ทำตามรัฐธรรมนูญ อย่างเช่นกรณีที่มีสสสวฝ่ายค้าน เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2557 ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เหตุเพราะศาลยุติธรรมศาลปกครองและปปช.ของบประมาณเพิ่ม แล้วสภาผู้แทนราษฎรไม่จัดให้ ผมถึงได้อุทานว่าคิดได้ไงเอางบประมาณแผ่นดินไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญก็ดูเหมือนว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาเสียด้วย ไม่รู้ไปงัดเอาตำราที่ไหนมาเป็นบรรทัดฐานในการวินิจฉัยรับคำร้อง ผมจะบอกให้เอาบุญก็ได้ครับว่าคำว่าแปรยตินั้นแท้ที่จริงใช้กับสส ที่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการเท่านั้น จะไปใช้กับคนอื่นไม่ได้ แม้แต่สวก็ยังไม่มีสิทธิ์แปรยติงบประมาณเลย ที่สำคัญถึงแม้สสจะมีสิทธิ์แปรยติ แต่ก็แปรยติได้เฉพาะตัดงบประมาณเท่านั้นจะเพิ่มไม่ได้ แล้วศาลและองค์กรอิสระเป็นใคร จึงจะให้มีสิทธิ์ขอแปรยติเพิ่มงบประมาณให้แก่หน่วยงานของตนได้ ก็ไม่รู้ว่าจบกฎหมายกันมาได้อย่างไร ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเท่าไหร่ถึงจะพอก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ